อุตริมนุสสธรรม นะครับ พระอรหันต์นี่ต้องมีอุตริมนุสสธรรม ธรรมอันยิ่งของมนุษย์ เพราะว่าถ้าไม่มีอุตริมนุสสธรรม คือไม่มีสมาธิ ไม่มีฌาน ไม่มีญาณ ไม่มีวิปัสสนา ไม่มีวิโมกข์ วิมุตติ สุญญตานิพพาน ก็เป็นพระอรหันต์ไม่ได้ ฉะนั้นพระอรหันต์จึงมีอุตริมนุสสธรรม ธรรมอันยิ่งของมนุษย์ ทำให้มนุษย์นั้นกลายเป็นพระอรหันต์ แต่ถ้าพระอรหันต์ไม่มีอุตริมนุสสธรรม ธรรมอันยิ่ง ก็จะเป็นปุถุชนไปเสีย คือไม่มีสมาธิ ไม่มีฌาน ไม่มีญาณ ไม่มีวิโมกข์ ไม่มีวิมุตติ ไม่มีวิมุตติญาณทัศนะ ไม่มีนิพพาน ไม่มีสุญญตา ก็จะเป็นพระอรหันต์ไม่ได้ ฉะนั้นปุถุชนจึงกล่าวโทษ เพ่งโทษ บุคคลที่เป็น นักบวช เป็นบรรพชิต หรือว่าภิกษุสามเณรอุบาสกอุบาสิกา แม่ชีที่มีธรรมเหล่านี้ นะครับ ก็จะเพ่งโทษกล่าวหาว่ามุ่งลาภสักการะชื่อเสียงบริวาร ซึ่งลาภสักการะชื่อเสียงบริวารนี้เป็นสิ่งที่พระอรหันต์ท่านเบื่อหน่ายสะอิดสะเอียนเอื่อมละอา ไม่ปรารถนา เพราะว่ามันไม่มีประโยชน์ที่จะเอาไปทำให้สำเร็จมรรคผลนิพพานได้ เพราะสิ่งที่จะสำเร็จมรรคผลนิพพานได้ก็จะเป็นเรื่องของทานศีลภาวนา เป็นเรื่องของศีล สมาธิปัญญาญาณฌานวิโมกข์วิมุตติสุญญตานิพพาน ซึ่งมันคนละเรื่องกัน ปุถุชนก็จะเข้าใจผิด เราเคยเป็นปุถุชนมาก่อน ถ้าเราไม่มีทรงศีลทรงสมาธิทรงฌานทรงญาณ ไม่สามารถสำเร็จมรรคผลนิพพานได้เลย เพราะว่าสิ่งเหล่านี้ ครับต้องมีเหตุปัจจัย คือต้องมีศีลสมบูรณ์ด้วยศีลสมบูรณ์ด้วยสมาธิสมบูรณ์ด้วยปัญญา จึงเกิดวิชาวิมุตติได้ ฉะนั้นการกล่าวโทษจับผิดพระภิกษุสามเณรอุบาสกอุบาสิกา หรือว่า <coughs> นักบวชนักปฏิบัติ เป็นเรื่องที่น่าสลดสังเวช เกิดทำสังเวชยิ่งนักนะครับ เพราะคนที่ปฏิบัติธรรมเนี่ยจะไม่มุ่งเรื่องลาภสักการะชื่อเสียงบริวาร ลาภยศสักการะชื่อเสียงบริวาร เพราะมันเสียเวลา นะครับ เขาเรียกว่าเป็น อาสวะนะครับ เป็นสิ่งที่ ทำให้ เสียเวลาเวลาในการศึกษาปฏิบัติเพื่อเป็นพระอรหันต์ ฉะนั้น ถ้าหากพระอรหันต์สำเร็จซึ่งมรรคผลนิพพานมีลาภยศสักการะชื่อเสียงก็เป็นเรื่องปกติ เพราะท่านไม่ยึดมั่นถือมั่น เขาเรียกว่าโลกบูชาด้วยลาภยศสักการะชื่อเสียงบริวาร เพราะโลกปุถุชนไม่มีอะไรจะบูชาคุณของพระรัตนตรัยได้มากกว่านี้นะครับ คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ซึ่งก็เป็นธรรมดาโลกเป็นเช่นนั้นเอง ท่านก็เลยไม่หวั่นไหวไม่สนใจนะครับ แล้วพระอรหันต์ที่ท่านมี มนุษยธรรมนะครับ ก็ถือเป็นเรื่องปกตินะครับเหมือนคนร่ำรวย ที่มี ทรัพย์สินเงินทองมีเพชรพลอย ลาภยศศักดิ์ชื่อเสียงบริวารมีทุกสิ่งทุกอย่างที่หรูหราฟุ่มเฟือย ก็เป็นปกติของคนรวยที่มีเครื่องประดับตกแต่งมีเงินทองเข้าของมากมายก็ถือว่าเป็นคนรวยแต่คนที่ไม่มีอะไรก็ไม่ได้ถือว่าเป็นคนรวย พระ ซึ่งพระหรือว่าภิกษุสามเณรอุบาสกอุบาสิกานักบวชต่างๆนักปฏิบัติต่างๆที่ท่านมี มนุสธรรมนะครับ เขาเรียกว่าอุตริมนุสธรรมธรรมอันยิ่งของมนุษย์นะครับมีอธิศีลอธิจิตอธิปัญญาเขาเรียกว่ามีฌานมีญาณ มีวิโมกข์วิมุตติมีสุญญตามรรคผลนิพพาน ก็เกิดจากการที่ท่านมีศรัทธามีความเพียรมีสติสมาธิปัญญาศึกษาประพฤติปฏิบัติ ในอานาปานสติท่านมีความละอายเกรงกลัวต่อบาป มีความสังวรสำรวมระวัง นะครับแล้วก็มีฉันทะวิริยะจิตตวิมังสามีอิทธิบาทมีอินทรีย์ห้าพละห้าโพชฌงค์เจ็ดมรรคมีองค์แปดท่านจึงทำมรรคผลนิพพานให้เกิดขึ้นได้ เพราะท่านมี ศีลมีสมาธิมีปัญญามีฌานวิโมกข์วิมุตติสุญญตานิพพานก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับเป็นหลักของการปฏิบัติ แต่บุคคลไม่รู้ไม่เข้าใจก็จะเพ่งโทษนะครับเพ่งโทษซึ่งเป็นปุถุชนจะเป็นเช่นนั้น นะครับก็เลยเป็นเรื่องที่น่าสลดสังเวช แต่ผู้ที่เป็นพระอรหันต์ถ้าไม่มีอุตริมนุสธรรมก็เป็นไม่ได้นะครับเพราะว่า ไม่ครบองค์ประกอบนะครับในการกำหนดรู้ทุกข์ละสมุทัยทำให้รู้ได้แจ้งทำมรรคให้มีให้เป็นเนี่ยมันจะไม่ครบ เมื่อไม่ครบมันก็จะไม่สามารถเกิดมรรคเกิดผลเกิดนิพพานได้ นะครับ ก็เลยพระอรหันต์อุตริมนุสธรรมเป็นเรื่องธรรมดาต้องมีต้องเป็นต้องได้นะครับ เพื่อพระอรหันต์มีอุตริมนุสธรรมธรรมอันยิ่งของมนุษย์คือคนมีความรู้นะครับมีความรู้อุตริมนุสธรรมนี่เปรียบเหมือนความรู้ที่เอาไปใช้ในการเป็นเครื่องมือ ในการทำให้สำเร็จซึ่งสิ่งที่หมาย